RFK เนี่ยเขาอยู่ในอีกโลกหนึ่งที่เขาอ่ะมีปัญหากับอาหารแปรรูป คือมันสู้กับการที่จะไปเอาเนื้อหรือผักหรือไข่ออร์แกนิกมากินสดๆ ไม่ได้หรอก แต่ว่าการที่ซื้ออาหารกินจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาอุ่นกิน หรือมาทำกินแล้วมันผ่านการ process แปรรูปมาเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณกินแล้วคุณจะตาย ปัญหาคือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนนี้ไปไล่เจ้าหน้าที่ที่ทำงานศึกษาวิจัยเรื่อง processed food ออก เพราะว่าเจ้าหน้าที่ซึ่งทำงานวิจัย processed food เนี่ยดันสรุปในรายงานว่าถึงแม้ว่าการบริโภค processed food หรืออาหารแปรรูปมากจนเกินไปอาจจะมีผลต่อร่างกายอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นเสพติดแล้วจะตาย แต่ประเด็นคือว่า RFK เนี่ยเขา anti food production หมดเลย แล้วเขาเกลียดอาหารแปรรูปจนเขาต้องการที่จะให้มีงานวิจัยของกระทรวงสาธารณสุข ที่สรุปเลยว่าการกินอาหารแปรรูปนั้นอันตรายถึงชีวิต และนอกเหนือไปจากนั้นเสพติดด้วย ซึ่งมันไม่ได้เสพติด RFK เนี่ยพยายามหาเรื่องอุตสาหกรรมอาหารหมดเลย แล้วพยายามป้ายสีทุกอย่างซึ่งสามารถป้ายสีได้ ตั้งแต่น้ำยันอาหารยันอากาศเผลอๆถึงฝุ่นด้วย RFK หาเรื่องทุกอย่างแล้วก็บอกว่ามันมีสารพิษหมด และเมื่อมันมีสารพิษหมด สารพิษเหล่านี้คือเหตุผลที่มีคนเป็นออทิสติก เยอะมากในแบบที่แม้กระทั่งคนซึ่งไม่ได้เป็นก็เป็น แล้วก็เดี๋ยวก็จะเป็น แต่ RFK คือหลุดโลกไปแล้วไง